โอ้มันหอดไว้เดี๋ยววะ
อีไปแล้ว
เมื่อว่ามันตัวเดียวมันตัวเดียวมันตัวเดียวบ่เดียวบ่เก่งบ่เก่ง
เฮ้ยตัว
เดี๋ยวลงราคาอาจารย์เอ้ยลงนี่ลงนี่ โดดแม่โดดแม่
มันแม่นสควอดบ่ซัว เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอามาเนี่ย
เคฟยันเอามันบ่
เฮ้ย หลายตัวอยู่เลย เอามันเอามันมันปะทะกันแล้ว เฮ้ย
ผมมันมีครับ เออ
โอ้ยหามึงเลย
ไปหรอก
กดปุ่มผิดอีกแล้ว
อำมัดสื่อมันอำมัด
บักอมัด
ต้องไปแท้
เฮ้ย
โอ้ย
อยู่ไสหรอ
ต้นไม้ก็ต้นไม้อาจารย์ต้นไม้ สวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ป่ะ นี่อยู่ใช่ป่ะ
ไปอยู่
บ่ถือคำ
โอ้ยไม่ไม่ ไม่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 
มันว่าสิมัน
ใช่ล่ะนี่ใช่ก็
บ่ได้เล่นมือสองมือเด้เดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะ
นี่ใช่นี่ใช่
มันอยู่ไส
อยู่ข้างนอกนี่ล่ะ
ไปชุบหมูมัน
อ้าวเนาะ
เฮ้ย
นั่นเรียบร้อย
สวย
หมูกำลังจะให้มันสูบมากิน หยอกมันก่อนอยู่ประจานเลยเด้
หยอกหยอกก่อนหยอกก่อนโอ้ยแต่ว่าเขาบ่มีหยังเด้อ
สองตัว
เฮ้ยหมูมันทุบกันขึ้นแล้ว
แม่น หมูมันหาย ผมหนอกเลยเออโอ้ยตายอีกแล้ว
Nggak ada darah.
เออ
Darah.
อืมอืมอืม
ตายรอบสอง
เฮ้ย
โอ้ย อยู่นี่เจ็บเจ็บหนักอุ้ยตีไหมตีไหม ตีไหมอาจารย์ตีไหม สวยสวย
เบิดแล้วบ่
อืม เอายัง
ฮัลโหลปังฮัลโหลปัง
เอาเดี๋ยวผม
กำลังชุบกัน
ขอยามันก่อน ฮัลโหลปัง
ขึ้นเทิงขึ้นเทิง กำลังชุบกันสั่นสอง อันแน
ปั๊มยาแป๊บ
่
มันเครียดผมมันซ้ำผมเลย บ่หยอกหมูมัน
อันแน่เอามามามาเอาปืนมาบันเอามามาเฮ็ดจังไดมันนี่เฮ็ดจังไดมัน
อืมเห็นมันจานเห็นมัน
ยังไงยังไง
คือน้ำแข็ง
ข่อยบ่มีนะ คือน้ำแข็งข่อยบ่มี
เออกล้องอัน
เออ เปิดมันกันน่ะมีปืนน้ำแข็งมาเปิดมันกันน่ะ
อยู่เปล่าวะ
เอ้า
เอาตายโอ้
มันฆ่าตัวตายซ้ำอู้ยยังวะ
ตัวตายจะ
เสียดาย
นี่เรียวคุณสีมานี่เลยหาเห็ดมาคันบ่ใส่นะเอามา
แท็กซี่ต้อง เฮ้ย แท็กซี่ต้องชุบเสาตัวนี้
แม่น
เอ้า
เดี๋ยวไปชุบ
อ่า
มันชุบข้างในได้อยู่ชุบข้างในได้อยู่
ในบ้านใหญ่ชุบได้จ้ะบ้านใหญ่ชุบได้
ได้ปะ
แม่นๆได้ สิรอดบ่ล่ะเลส่วนเฮาน่ะ
อืม
เอา
ถึงว่า
เฮ้ย
เออ
มันมาสิ
อืม
ลุย
อ๋อนี่แม่ของเต็มเป๋าเลยนะ ของเต็มเป๋าเหงาได้ไงวะ
มันมาแต่ไส
แล้วอาจารย์ไปหา
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
อือฮึ
เป็นไง เอ้า
อย่างเสี่ยวเอาช่วยละช่วยละ
เฮ้ย
อ่ะ
คือ
อันมันขี่อัน มันขี่นี่หัวมันขี่แนวใด กดตัวใด
บ่บอกนี่มารอถาม
โอ้ตัว โอ้เท่านั้น
เฮ้ย
นี่หนาจ้ะ จันเอาเลย
คนด้วยเนี่ย
เฮ้ยขวามือจันขวามือจันอยู่ไหนขวามือหลังหิน
โอ้ คนบักหลายมันก็ยิงกูเนาะ
ตัว
เจ็บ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 
เฮ้ยมีอีก หลังต้นไม้มาครับ หลังต้นไม้หรือเปล่า ไม่รู้
ความเลือดมัน โอ้ยนี่รีบไวเถอะวะ ไวเถอะ
หึ ยัง
เฮ้ยมันหนีมาหรอ มันออมมา อยู่นี่
ครับ
บ่ได้เป๋าสีบ่กูบ่ได้ย้านไปกันหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มึงเลยอะ
มันไปเสาชุบบ่
อืมไปใช้ชุบ ไปเบิ่งไว้กัน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
อู้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเอาเลยเลย เดินมาเดินมา
ผมดอก
นอกเลย นอกแล้วนอกแล้ว
นอกแล้วบ่
เนี่ย
นะครับลองแล้ว ฮัมมัดฮัมมัด
ไปหยอกไปหยอกไปหยอกบ่ล่ะ
ยิงไป
เอ้าขาตัวตายซ้ำ
เฮ้ย
โอ้
หาเขียวกัน
เขาวงกว่าเขาวงเขาวงปะ
เดี๋ยวเฮ้ย
เขาวงปะ
เดี๋ยวดักพวกนี้ก่อนว่าจะเข้า พวกกำลังมา
เดี๋ยวผมเก็บยาก่อน
ได้ได้ได้
พวกกำลังมา ตรงนั้นนอกวง เขาไม่รู้ดูไม่รู้ดู
บ่มีคูณสามอยู่บ่
อยู่พี่จานคุณจานอยู่พี่
ฝาก
แค่นั้นมันคือพวกเขา
ถือฝากถือมานี่
โอเคครับจาน
นะ
เออผมถือไป
ถือ
เอ้า
อายุไกลแฮง
เสียว่ะไปเขาวงเท้า
ตามเพียน อีเวนต์นี้เลย
เนี่ยมันคือกระโดดออกจากรถ
ไปจานดิทิ้งไปละอันหลัง
สนั่นหวั่นไหว
<laughs> ผมทีม คูณสามไปแล้ว
ไปยังนี่จะไปยัง
จะรีบครับแม่
ยังนี่
เออไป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 
โอ้ ยังไปเมียไปยัง
รับ
จานทีมกับคูณสาม
อยู่หัน
รอรับรอ
โอ้โห
รอรับรอรับ
โอ้ โหเงินก็ไม่เมียบ
เกือบ
เออ
เออ
โอ้โห
เอ้ย
ไปไปไป ไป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 
อาจจะต้องหาหมองเล่นก่อน
เขาวงเขาวง
สวน
ยัดเลยบ่ยัดเลยบ่
เขาวงอย่างเดียว
ยัดเลยบ่ เอานี่ละเอานี่ละเออ
เขาวงเขาวง เอานี่ก่อน
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
นี่บ่
เออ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 
เอาเรียนเนินได้เรียนเนินได้
เทียบ
นี่เนินบ่นี่เดี๋ยวเล่น
ตัว
มีตัวหนึ่งในอีเวนต์
อยู่ไส
เฮ้ยผมเห็นมาแล้วครับผม
มี มองเดี๋ยว
โอ้ใครเดินโบ
เฮ้ย
เกียงบ่เกียงบ่
เก่ง ตัวบล็อก ผมมีคูณหกแล้วทีมไปแล้ว
อืม โอ้
แต่ตกสูงเถอะเนาะกูเว้ย เอามันยิงกันอยู่ไสแล้วเนี่ย เมื่อเรายิงมุมอับอยู่บ้านสูบเนี่ย ตกสูงเถอะล่ะ
โอ้ย
ปีหลังก็มี
เคลียร์หลังก่อนฮะ
อ้อมเอวเลย
โอ้ผีก็มี บ้าเอ้ย
สวยสวยสวย
ยิงมาได้สวย
เบิด
สวย
สวย มันขอปุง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 
ปวงข้างปวด โอ้มันยิงเอารถ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเอียงนะเฮ้ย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 
มันเขียนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
มามาปล่อยมาปล่อยมา
โอ้ยเงียบบ่ได้วะ
มัน ยืนถึงน้ำแข็งได้จัน มันขึ้นน้ำแข็งไปมันนั่งรีพูดมันมาหรอ มันมาจริงด้วย
มาหยังมาหยัง
อ๋อ เออ
โอ้ยเบิด
เฮ้ย
เบิดเลยบ่
เปิดบ่
มันก็หัวแต่ทีม
ไฟลัดไฟลัดมันนำ
ผมบ่เฮ็ดหยังอยู่
มาลงมา
เอ้า เป็นจังไดก็ยังมาจังซั่น
เหลือสองตัวจัน ยิง
เนี่ย
ยิงตายหนึ่ง
เหลือซองเหลือซอง
ฉีดยิงนอกไว้ซื่อเด้อยิงนอกไว้ซื่อเด้ออย่าเฮ็ดหยังมันเด้อ
เทียบจ้ะ
ได้ได้ได้
ตามแผนเฮาให้ได้คอนเทนต์ได้ไหมเฮาอยู่ในวงอยู่บ่นี่
จัดไป
แม่นหม้องบ้านชุบเด้อ
แม่นน่าจะอยู่บ้านชุบเหรอ
บ้านชุบแล้ว
อืมเดี๋ยวมัน
ซื้อวงไว้แล้ว
ซื้อวงไว้บ่ลีเฮียซื้อวงไว้แล้ว
ไปอยู่ไปลาว
เห็นแวบ
ไปเบิ่งกันนะ
เออ
ๆเห็นแวบๆ
เออ
โอ้ยพุ่นนี่พุ่นน่ะเอออุ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
ช่วยเหรอช่วยเหรอ
ปกติสิเป็นบอทแล้วสิ
เฮ้ยมันเก่ง
เฮ้ยคมเก่ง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 
นะปกติเป็นบอทแต่นี่เป็นคน
เก่ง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 
ระวังเด้อระวังเด้อคุ้มโคตรคุ้มเลยอ่ะเฮ้ย
มันเก่งจังใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ประมาทละเฮา
มันคือเก่งกันเลย
แบบคุ้มยายลี่ขยับมาเด้อเฮาอยู่นอกวง
เก่งเก่ง
ผมยิงผ่าน กำแพงไก่มีนะครับ
อย่าเพิ่งนอกเด้ออย่าเพิ่งนอกเด้อ
โอ้ เป็นมวยเป็นมวย
อยู่วงไหนอาจารย์พี่ไห้ เห็นบ่
เอ้ยบ่เห็นมัน บ่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยระวังเด้อยายลี่ระวังระวังระวัง
กูตายตายกูตายตายกูตายตายกูตาย
กำแพงไก่มี ส่วนตัวไก่ในบ่รู้
อื้อหือแพง
อักมันยิงมาแต่ไส
กำแพงสวยสาด
เห็นแล้ว
เนาะ ของตู่เท่านั้น
โอ้ย
แต่ว่าไฟมาเอ้ยแต่ว่าวงเด้
ดีดฟ้าเป็นเขียว
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ดาดฟ้าดาดฟ้ามันเขียว
มีตัวเฉียดมา
เหลือตัวเดียวนี่
เหลือสองเหลือสอง
รูแม่ในได้สองอยู่มันลง
ออกไป
เฮ้ยเออเอ้า เฮ้ย เอ้า เอามันอยู่ใส่ข่อยคือบ่เห็นมัน อู้ยอิหยังวะ
โอ้โห
โอ้ขี้ร้ายแฮงเด้อวะ
เห็น
ว่ามันมาลีดีแท้ ว่าบ่น่าฟ้าวโจมตีมันเลยว่ะ
บ่เห็นของ
มาแก้มือแก้มือนะ ขอแก้มือนะ
นี่มันโบเก่ง ผมกับไปทางซะ
โอ้ นี่เขาประมาณโพด ไม่